สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะคลิปนี้เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆนะฮะ จากพี่หมิวม.4 กับน้องน้ำมนต์ม.3 นะเนื่องในวัน คล้ายวันเกิดนะฮะครบ 56 ปีของย่าชินั่นเองนะฮะเด็กๆก็ นะฮะคุยกันตกลงกันนะฮะเสนอไอเดียว่าจะซื้ออะไร นะให้ย่าดีนะนะฮะไปไปมาๆก็ อ้าวเห็นว่าย่าชอบใส่ โบนะครับมัดโบผมนะฮะเขาก็เลยว่าจะไปซื้อโบให้ย่าคนละอันนะครับจ่ายใครจ่ายมันนะฮะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะมาดูบรรยากาศนะฮะตอนนี้สักเล็กน้อยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเซอร์ไพรส์อีกนะฮะต่อเนื่องเลยนะครับ ขอบคุณครับ
สองอันเลยเหรอคริสต์มาสเหรอ ไหน
ดับเบิลเพลย์100 กว่าแล้วเนี่ยสองอันเนี่ย
ย่าติดแบบไหนส่วนใหญ่เห็นไหม
ก็ย่าจะติดเป็นบัวอ้อขอทางเพื่อนหน่อย แล้วแต่หมิวจะเอาอะไรให้ย่าก็เอาไป แม่ว่าน่ะ พวงมาลัยน้อยน่ะ
ให้ตัวเองเอาไป
ซื้อให้ตัวเองดีป่าวะเอ้ยนี่ไงย่าไม่น่าใส่เนาะ
เออย่า ผูกไม่เป็น
หรือต้องการชีวิตส่วนตัว
ไฟแช็กเอาไว้จุดเทียนเหรอ
ใช้ส่วนตัว
<laughs> ใช่สุด
ย่าเอาสีป้องสี
เออ สีเขียวนะสีเขียวสีฟ้า
ใช่ของหนูฟ้า
สีไหน
แล้วก็ดูก่อน
แล้วก็ เครื่องครัว
อะไรเครื่องครัว ไปจ่ายตังค์
ดูก่อน
เอานี่แหละ
ไป จ่ายตังค์ไป
เอาอันนี้ให้ย่าปะ นี่
ดอกปลอม
มันเป็นกิฟต์ติดลำ
สีเขียวเลยเหรอ
เอ้าเขียวเนี่ยครับแม่
อืม ไปจ่าย
เขียวเหนียว
ได้แล้ว
เอาแม่
แม่ไม่ได้ถือกระเป๋ามาเลย
ไม่มีเงินมีแต่เงินโอนดิ
เออ ก็โอนให้เขาไป
รวมไหมคะ แยกเลยนะ
เว้ย
รวมหรือแยกคะ
เนี่ย
แยกแยกแยก คริสต์มาสกิฟ แต่ที่จริงแบบนี้ ก็ชอบนะ
เท่าไหร่ครับ
ได้มาแล้ว
นึกว่าถึงร้อย
ไม่ถึง
มาถึงเซอร์ไพรส์ที่สอง
เซอร์ไพรส์แรกและเซอร์ไพรส์ที่สอง
นะครับก็
คือยังไง
แน่นอนนะฮะวันเกิดนี่ก็ต้องมีการเป่าเทียนนะครับ เราก็จะมาเลือกเค้กนะฮะในนามของ พี่โอมกับน้องน้ำมนต์นะฮะจะเลือกแบบไหนดีเนาะ
น้องน้ำมนต์
จะหมดแล้วอ่ะ
โอ้วันนี้
มันจะหมดแล้วเอาแบบไหนดีเร็วๆวันนี้วันเกิดพี่คนเกิดเยอะแน่เลยอ่ะ
ใช่ เอาแบบนี้ไหม
ฮะ เค้กรวมรสเหรอ
อืม ชิ้นใครชิ้นมันก็ ง่ายดีนะ
มันเขียนไม่ได้
เอาเหรอ
เออเพราะเราต้องเขียนด้วยไง ส้มมะพร้าวอ่อนไหม250
เออก็ได้
เออ นี่แหละ
เอาอันนั้นล่ะส้ม
ฮะ ส้มไม่เอาอ่ะ
เออเอานี้แหละย่าชอบกินมะพร้าว
เออ เออมะพร้าวอ่อนนี่แหละ
โอเคเลือกได้แล้วนะคะอ้าวไม่ได้ขาด เอาเดี๋ยวนี้
แล้วเหลืออันเดียวด้วยนะ
ใช่
วันนี้คนเกิดเยอะจริงๆหรือจะเอาแบบการ์ตูน
ฮะ
แฟนซี
เดี๋ยวไอ้หมิวก็บอกอ้าวย่า เอานั่นแหละโอเค
เออมะพร้าวนี่แหละ ร้านประจำของเราแต่เราไม่เคยสะสมสติกเกอร์เก็บไว้เลย ตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่4 ปีแล้วน่าจะซื้อไปประมาณ800ก้อนแล้ว แต่ไม่เคยเก็บสะสม <laughs> ตอนนี้ เค้กมะพร้าวอ่อนก็หมดพอดีนะคุณผู้ชมนะ ใครๆก็อยากกินเค้กมะพร้าวอ่อน ใครมาทีหลังอด
บอก
ของหนูแล้วก็ของน้ำมนต์
อะไรเนี่ย
ของน้ำมนต์
อันไหนของน้ำมนต์อ่ะน้ำมนต์ซื้ออะไรให้ย่า
ก็ไหนของน้ำมนต์อ่ะ
เออย่าของจิ๊บจ๊อบ ของชิปจ๊อบ
น้ำมนต์ซื้อให้ย่า
ของชิปชอบของเจ๊อะไรชิปชอบอ่ะ
เออดู
เขาเรียกอะไรเสือ
อ่ะ
ดูนะ
น้ำมนต์ซื้อให้ย่า
ซานตาคลอสด้วยเหรอ
อันนี้พร้อมบ่
ใช
เออ่โบด้วย
โอ้
เอาใส่เลยคู่กับเสื้อตัวนี้เลยหมิวใส่ให้เลย
ดู เออน้ำมนต์ใส่อันนี้บอกให้ย่าน่ะ
ใช่
มิวกับน้ำมนต์
อ่ะ
ต้องติด
มิวกับน้ำมนต์โอ
เออ้
อันนี้ของน้ำมนต์อันนี้ของ
ติดเลย
หันหลังสิหันหลัง
เออ เออน่ะเห็นเข้าเสื้อเลยเห็นเปล่าเออ
สวย
มันเข้ากันพอดีเลย
อ้าวอันนี้ของ
อ้าว
อันนี้
ใคร
แล้วทำไมมีสองอันอ่ะ
ของมิว อันนี้ของมิว
อันนี้ของหมิว
อ๋ออันมิวก็
เอออันนี้ของมิวมิวสีเขียวน้ำมนต์สีนั้นกับเซนตาคลอส
อ๋อ
ก็ซานตาคลอส
อืม
เออ
โอ้ให้ใส่ลำ
ไอ้ใส่ลำ
โอ้ขอบคุณหลานมากๆโอ้
อ๋อดอกไม้ใส่ลามเหรอ อ๋อ
นั่นแหละ น้ำมนต์มาให้
ของฝากจากหลาน
น้ำมนต์เซอร์ไพรส์อะไรให้ย่าชิ
เอาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ละนี่
โอ้เซอร์ไพรส์อะไร โอ้ค่ะค่ะ โอ้ น้องน้ำมนต์รู้จะซื้อให้
ติดหลาย
ย่าเนาะ
ติดเมีย
แท้
อ่า
ราคา
โอ้
เงินส่วนตัวเขาเลยใช่ไหม
เซอร์ไพรส์อ่ะ
ย่า
อย่าโป๊ะเงินส่วนตัวเขาเลยใช่ไหม
เอา
ก็
เนี่ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ดราม่าระบอดมาแล้วนะ
นี่ไงมาแล้ว
ด้านหลังย่า
จะไปแล้วเหรอ
เออแกบอกว่า
มาด้านหลัง
เอาไปก็ไปเอาเซอร์ไพรส์เลยนับตังค์ให้เลย
นี่ไง
อะไรนี่อะไรนี่
เอา
เอ้ยอะไรนี่ เงินล้าน
โอ
เงิน้ล้านเลยล้านเอาไปสิ
สะพายเงินอะไรอีกนี่อีหลีบริกยอ
หยอก
อีหลี
เอาเหร
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อย่าเขาสิให้แล้วสู
10,000เอ้ยน้ำตา
เฮ้ย
วันเกิด
ไหล
ของขวัญวันเกิด
ย่าคอยสิให้แล้ว
เฮ้ย
ใครให้ก้อย
ย่าคอยสิให้แล้ว
ของฉันมันเกิดอ่ะบอกเลยปุ๊
อ่ะ ผู้ใหญ่ใจดี
เออ
ผ่านแอนมาแอนแอดมิน
โอ้
เอ้ยลูกเจ้าของยังไม่รู้
เขาอยากให้วันเกิดวันนี้
เออ
แอนก็เลยให้ รบกวนค่อยไปกดให้
เออ
ไปก็เลยไปกดให้เซอร์ไพรส์ย่าในวันเกิด
โอ้ Happy birthday โอ้โหได้เงิน
ยังไงเงินล้าน
เอานี่ให้ค่อยทีนี้
อะไรวะวันนี้ได้
ใครมีใครให้
โอ
ไม่ได้
้
ผู้ใหญ่ใจดีไม่เอ่ย
รับแบงค์พันทั้งนั้นตั้งแต่
เอา
เออ
เมื่อวานแล้ว
อวยพรอวยพร
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีขอให้
เออไว้พรไว้พรไว้พร
ตามื
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะ
อเซ็นมือเซ็น
เออ
ผู้ยากก็สิให้
ไม่น่าแล้วเขาบอกว่าย่าถูกหวย
เอ
ย่าถูกหวยนะคอมเมนต์
อย่าถูกหวยย่าถูกหวยย่าถูกหวยแล้วย่าถูกหวยจริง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 
บอกว่าย่าถูกหวย โอ้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอให้คืนไป
ของแท้
นี่แหละผู้ใหญ่ใจดีของแท้ไปเขารอกันแล้วเราก็
ร้อยเท่าพันเท่า หมื่นเท่า
ไปไป
ไปต่อที่ร้าน อ่ะไป
ไปกินข้าวกัน
ของขวัญวันเกิดระยะ
หนูไปรถไหน
ของเซอร์ไพรส์วันเกิด
ไปรถกับลุงอนุวัฒน์ก็ได้
เซอร์ไพรส์วันเกิด
ไปกินข้าวกันค่ะ
แล้วแม่ไปรถไหน
แม่ไปรถแม่
ดอกอะไรดอกอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
นะดอกอะไรนะโอ้ค่อยหลงแล้วนี่
โอ้ยดอกจริงดอกจริง
ชวนชม
ชวนชม
มากเลยนะคะนะย่าชิถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียวนะ FC นะ
ชวนชม ดอกชวนช
ดอกชวนชม
ม แมน
คนพูดอะสวย
ช่องใหญ่ลืมขาตั้งกล้องเหรอฮะ
แม่อย่าลืมสต็อกด้วยนะมันมีเพลงแม่อย่าลืมสต็อกด้วยมันมีเพลง
ไม่ได้เอามา เหรอ
เออ
นั่งตรงไหนนั่งเลยนั่งเลยมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เรามีเจ้าภาพเพิ่มแล้วนะฮะ
ค่ะ
จากตอนแรกพี่ยูโร
อายามายามาเออ
นะตอนนี้ก็มี นะป้าอ้วนด้วยนะครับ
ยามาเข้าเฟรม
บอกว่านี่แหละครัวต้นตระกูล
ใคร
ป้อม
อ๋อพี่ป้อม
โอ้เดี๋ยวเขาหาเจอไม่ต้องกลัวหรอก
เดี๋ยวเขาเดินเข้า
มีใครเจียว
ไม่เอาไม่เอาเลย
แล้ว มาอยากกินอะไรล่ะคะ
ชื่ออะไรนะ
ไม่กิน
ไม่อยาก
ชื่อมา
อ้
กิน
น้ำขอน้ำหน่อยได้ไหมแก้วเพิ่มใช่ไหมแก้วเพิ่ม
าวมาไม่กิน
ไพลิน
แต่ไพลินไม่หิว ไพลินกินข้าวแล้ว
น้ำเปล่า
เด็กหญิงไพลินเอาอะไรคะลูก บอกดิ
พอแล้ว
เอาแค่นี้
เป็นอะไร
เอาไว้เป็น
ก่อนครับ
เอ๊ะวันเกิดเขาต้องทำอะไรด้วยนะไพลิน
เอาข้าว ข้าวกี่หม้อเนี่ย
เสือไม่กินน้ำหรอ
เขาถามแล้ว
เป่าเค้กใช่ไหม
ไหนเค้กซื้อแล้วบอก
เฮ้ย
ไปซื้อแล้วบอก
แล้วไพลินมีเค้กมาให้ย่า
เอาอาหารอะไรมั่งอ่ะ
โอ้
ไหม
ให้เด็กน้ำมนต์
รอบแรกก็ถามสั่งข้าวไง
เราต้องไปซื้อเค้กให้ย่าก่อนไหม
เราต้องไปซื้อไปเราไปซื้อ
สั่ง
ไปซื้อ
ก่อนไป
ข้าวกี่โถ
เค้กกันไป
คุณยุพาบอ
เอาเดี๋ยวซื้อไป
ข้าวจะโถ
กว่า
เหลือสั่งข้าว
ฝาก
อาชีขอให้มีความ
กี่โถ
ไป
สุข
ไปซื้อเค้กไป ไปไหม
ไปไหมไปซื้อ
เนี่ยไม่
สุขภาพแข็งแรง
เค้กไป
ไปซื้อเค้กให้ย่าชิกันดีกว่าป่ะ
อะไรก็ได้นะชอบอะไรล่ะ
ไปหนูอยากได้ไหม
ไปเลือก
ไปเลือกไป
ป่ะ ป่ะลุงเสือพาไปเลือกไหม
ไป
อะไรล่ะ
มันมีเยอะมากเลยนะ
ต้นตำรับเอ้ยไม่
นี่ร้านก็อยู่ตรงนี้เอง
ไป
ต้น
อยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ไม่เยอะ
ะ
FC ทุกท่านด้วย
ป่ะ
ขอบคุณนะคะ FC ทุกท่าน
หน้าตาไพลินกระดูก
ฮะนี่เหรอ
ถามคนค่ะ
ตำลาวกุ้งสดเหรอ
ตำไทยด้วยแม่แม่ชอบทาน
ข้าวผัดอะไร
หนูจะไปแล้วเหรอเดี๋ยวลุงเซไม่ไป
ข้าวผัดพวก
ไปซื้อเค้ก
ข้าวผัดธรรมดา
ข้าวผัด ข้าวผัดอะไรล่ะกุ้งเกิ้งอะไรเงี้ย
ก็ข้าวกุ้งเหรอ
เอาข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งก็ได้
ผัดปู
หรือข้าวผัดปูหรือไง
โอ้มาแล้ว
โอเค
อือหือ
โอเค แล้วก็มีอะไรอีกอะยำวุ้นเส้นหรืออะไร
เอานี้ไปก่อน
แจกจานไพลินมานี่มา
แจกจานแจกจาน
แม่จะแจกจาน
บอกแม่อ้วนน่ะจะเลี้ยงพี่โอม
ไพลินไพลินจ๋า
ว้า
กับน้ำมนต์น่ะ
ว
เอาอันนั้นนะป้าอันข้อหมูย่างน่ะนะข้อหมูย่างแบบกระดูกอ่อนน่ะนะเพื่อว่า
เอออะไรที่ลูกชอบอะเอาสั่งมา
ที่น้ำมนต์แค่น่ะ ให้น้ำมนต์น่ะ
อืม
แม้เออข้อที่โครงหมูน่ะน้ำมนต์ชอบ
ซี่โครงหมูทอด
ซี่โครงหมูอ่อนทอด อืมอืมอืม
เป็นทอดกระเทียมใช่ไหม
ที่คอหมูทอดกระเทียม
ค่ะใช่ค่ะ
เอาป้าเอ้ยย่าจำนะแล้วก็สั่งเขาบอกคุณโกต่างหาก
จ้าจ้า
โอ้ย
<laughs>
สามอย่างยังไม่เยอะหรอก
เราเยอะไปอีก
เดี๋ยวเขาเอามาให้
นี่แน่ โอ้
โอ
ตายตาย
เป็นไง พงสุดาตาโตเลย
ความหวังของฉัน
อ้าว อะไรอีกอะไรอีกสามอย่างเหรอ
ฉันไม่ต้องไปกินแม่น้ำโขง
<laughs>
ใช่ไหม
ได้แล้วค่อยสั่ง
เราว่าจะไปกินที่แม่น้ำโขง
เออเอาสามอันนี้นะเนาะ
พี่จะไปไม่ไหวพี่ไปไม่ไหวกลับบ้านค่ำ
เดี๋ยว เติมแล้วเติม
เนาะ
อืมครับ
แล้วเดี๋ยวจะสั่งไป
อย่างเนี่ยเดี๋ยวลุกถึงแค่นี้
จ้าเดี๋ยวห้าขีดเดี๋ยวก็แล้วก็สั่งแล้วก็เมื่อเนาะ
เดี๋ยวเราตักข้าวมาลุกกินแล้วข้าวเอาช้อนส้อมมา
โอเคค่ะ บอกทูโกนะ เดี๋ยวบอกเขานะว่าเอากลับบ้าน
อันนี้ช้อนอัน นี้ครบแล้วเหรอ
จ้าจ้า
เอาไพลินมาดูนะมาดูปลาตัวใหญ่ไพลินเร็วตัวใหญ่มากเลยมาดูเร็วเร็ว
เออจำนี้ละ เขา เอา
ส้มตำไทยมีไหมน้อง
ได้แล้วได้แล้ว
มากินข้าวเมื่อวานเขาอ้วน
อย่ามาหนักอย่ามาเน้นอย่ามาเน้นไม่เอามื้อนี้ไม่เอา มื้อนี้
เอออันนี้ก็นี่แล้วเนาะ
เออ
นี่ก็รสจัดทั้งนั้นแล้ว
นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ปลาตัวใหญ่จริง
โหตัวใหญ่นะ
ปลาตัวใหญ่จริงน่าทานมากทุกคน
น่าทานมากทุกคน
มันเป็นปลาอะไรเนี่ย
ทุกคน
เออ
ฉันเสียใจมากฉันเห็นแต่ในรูป
<laughs>
ฉันไม่เห็นตัวจริง
เอาไปเหลือน้องน่ะ